ว้าว part ที่แล้วเนี่ยจะเป็นทรงอย่าง bad ไม่ sad นะครับ รอบนี้มาเป็นชุด bad boy และเซ็ตตัวตึง <laughs> บน แต่ก็ซื้อถ้าพูดถึงตัวผลงานเนี่ยเฟี้ยวเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับชื่อสักเท่าไหร่แต่ผลงานออกมาดูดีมีหัวกะโหลงหัวกะโหลกนะคุณผู้ชมดูดิ อ่ะ detail ดีนะอันนี้คือชมนะครับผมมีไฟแลบออกมาจากเออรักแร้นะครับผมมีทองบ่งบอกถึงความเป็นตัวตึงนะครับผมโอ้โหลายสักที่มันล้นออกมาจากแขนเป็นเปลวไฟด้านหลังก็เหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรนะของ Dior เออคล้ายๆนะครับเฮ้ยเฟี้ยวเซตนี้เฟี้ยวผมว่าใช้ได้เลยอันนี้เป็นอะไรโอ้ย นอกจากนี้ยังมีสกายวิงนกทองโอ้โหใส่กันไม่ทันแล้วสกายวิงมีเยอะมากนะครับขอดูเต็มๆหน่อยได้ไหม โอ้โหเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใช้ได้เฮ้ยวันนี้มาดีนะไม่ดีตรงชื่อแค่นั้นเองนะครับไปกันเลยคุณผู้ชมแบบเฟี้ยวๆเก้าเพชร วันนี้ชุดใช้ได้ครับแต่แต่ชื่อไม่ค่อยดีจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะไม่เหมาตู้แต่โอกาสเป็นไปได้เนี่ยน้อยมากเอ็นไปทางเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมชินแล้วล่ะนะครับไม่โวยวายไม่ไม่บ่นแล้วนะครับแต่ผมว่ามันเกินไปปะถ้ามันจะเหลือสามชิ้นแบบสีทองอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะเกินไปนะเพราะว่ามันล็อกแค่มึงออกมาบอกว่าผมล็อก จบเรื่องเงียบจริงๆผมจะไม่บ่นเลยถ้าแบบออกมาโพสต์หน้าแฟนเพจเลยแบบตู้ทุกตู้ใน Lucky Royale หรือว่าในทุกตู้ในกิจกรรมเราล็อกนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคกูเข้าใจได้มับเขาให้ โอ้ย เอาไปก่อน เหมาฮะ แต่ไม่เป็นไรชุดมันดีเฟี้ยวอยู่นะครับผมเดี๋ยวใส่ชุดนี้เลยเปลี่ยนเลยนะครับผมไม่ใส่แล้วทรงอย่าง bad เปลี่ยนมาเป็น bad boy และเซตตัวตึงแทนสกายนกทองมาเอาปืนออกนะครับแล้วก็นี้ออกเลยแล้วไปกันแบบรวดเร็วผมว่าผมเหมาอะสองตู้เชื่อไหมผมรู้สึกบอกเลยว่าเหมาสองตู้แน่ๆเอ้ยเอาดี เอาดี ระเบิดฟักทองว่ะคุณแต่เอฟเฟกต์ระเบิดมันคือสารเคมีเหรอหากดูเผินๆมันก็แค่ของตกแต่งทั่วไปใช่กูก็รู้สึกอย่างนั้นน่ะ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเอฟเฟกต์ระเบิดมันนะมันดูธรรมดามันดูเฉยๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เหมาได้ไหมอ่ะขอสักตู้หนึ่งไม่เหมาอ่ะ ได้ปะหรือขอมากไป เฮ้ยเอาดี อาจจะไม่เหมานะเฮ้ย Free Fire ถ้าตู้นี้กูไม่เหมามึงเอาอะไรออกมาขายเอาอะไรออกมาหลอกกูซื้อทั้งหมดกูอยากมีความรู้สึกแบบไม่เหมามั่งอ่ะได้ปะกูขอมึงมากไปไหม สัตว์มากไป <laughs> เหมาตู้นะครับผมทั้งสองตู้นะคุณผู้ชมนะอันนี้เป็นอะไรโกรยอลนะครับแล้วก็มีชุดด้วย ชุดไม่ค่อยโดนชุดไม่ค่อยเดินเนี่ยชุดเนี้ยเฟี้ยว ผมว่าเท่เลยนะครับผมใส่กับหมัดนี้เข้าด้วยแต่ว่ามันมีหมัดไฟที่แบบเข้ามากกว่านี้อันนี้มันออกเป็นพุกไงเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมไม่แป๊บแป๊บแป๊บเพราะฉะนั้นขออนุญาตเปลี่ยนหมัดนิดนึงนะครับมันจะได้เข้ากับตรีม อันนี้เป็นระเบิดนะครับเอาใส่ไปไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะคุณผู้ชมนะเปลี่ยนบ้างผมไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วไอ้พวกเนี้ยโอ้ยนี่แม่งเฟี้ยวเหมือนชาแซมเลยเว้ยไม่รู้จะใส่ไปทำไมครับเพราะไม่เคยใช้เลยครับไอ้วอแต่ก็ใส่ใส่ไปนะครับใส่ให้คนกลัวไม่รู้มันกลัวจริงหรือเปล่า มันจะมีหมัดหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นหมัดไฟนะคุณผู้ชม คือหมัดรูปไฟเนี่ยมันทำมาหลายอันนะอันนี้เป็นสายฟ้านะครับแรป อันนี้หมัดไฟเลย ก็ดูธรรมดาไปปะหมัดนี้ดูธรรมดาไปดูจืดๆนะมันแค่เป็นเปลวขึ้นมาผมพยายามหาอันที่มันเข้าให้อยู่อันนี้ไม่ได้เลยเป็นงูเห่าหางกระดิ้งเลยโอ้ยชื่อหมัดที่แม่งเฟี้ยวว่ะ บางทีผมก็ลืมๆไปนะเฮ้ยว่าว่าตัวเองมีหมัดอะไรแล้วยังไม่มีหมัดอะไรคือแต่หมัดอันนี้เฟี้ยวว่ะใส่นี้ดีกว่า เย็ดโด อย่างเท่ อย่างเท่เราต้องเปลี่ยนท่าด้วยนะ กูไม่เปลี่ยนแล้วกันคุณผู้ชมขออนุญาตนะตอนนี้เราใส่อันนี้อยู่นะครับเป็นท่า เอ็ม วี พี ใช่ป่ะเปลี่ยนเป็นนกแล้วกันนะครับอันนี้เป็นท่าแปลงร่างใช่ไหมอ๋อเรามีหลายอันผมว่าอันนี้เท่กว่าว่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับสัตว์คีที่เราได้มาเมื่อกี้เลยนะครับผมเอาเป็นนกทองแล้วกันวันนี้เนี่ยผมตั้งใจมากนะครับผมจะมาเล่นไอ้โคโน่นะครับผมไปดูคลิปใน TikTok อันนึงผมแม่งโคโน่เนี่ยแม่งโคตรมีประโยชน์เลยนะแต่ว่า มันอยู่ที่คนใช้ด้วยอะคุณผู้ชมนึกออกปะถ้าคนใช้เป็นกูอะยังไงโคโน่ก็ไม่มีประโยชน์หรอกใช่ไหมโคโน่นี่มันของตัวนี่ปะได้ปะเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนได้วะเออเฟี้ยวนี่แหละครับผม อ้าวเราต้องเปลี่ยนตัวเลยเหรอ ขออนุญาตแต่งตัวใหม่แป๊บนึงครับคุณผู้ชมครับและชุดมันเยอะด้วยดิไอปิมอะมันจำไม่ได้หรอกมันเพิ่งซื้ออะไรมาไอชุดแบดบอยอะแบดบอยนี่ชุดนี้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้วคุณผู้ชม สี่สี่ดีกว่านะครับไปเลยไปเลยไปเลยว้าวโอ้ชุดผมแม่งโคตรวิบวับอะคุณผู้ชมดูดิแม่งวิบวับไปหมดเลย <laughs> ถ้าใครอยากจะวิบวับแบบนี้เนี่ยต้อง The Hunt Shop ครับผมสนใจเติมเงิน Free Fire นะครับหรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆนะครับผมรับเติมทั้งหมดนะติดต่อไปเลยนะครับ The Hunt Shop อุ๊ย เขาเห็นผมปะไม่น่าเห็น เฮ้ยทำไรเธอ <laughs> คนรั่ว ติดเล่น <laughs> ติดเล่น ติดเล่นไปก่อนติดเล่นไปก่อนว่ารู้ว่าไอ้ต้มพะโล้จะมาช่วยไง เล่นเดี๋ยวตาสองเราจริงไงตาแรกเราติดเล่นขำๆไปก่อนคุณผู้ชม เฮ้ยต้มพะโล้ระวังเฮ้ยโอ้ต้มพะโล้แม่งยิงไม่ระวังเลยว่ะอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ย แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ เฮ้ยสองสองว่ะไหวปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปิมอย่าติดเล่นดิ เอาตายเอาเอาชิบหายแล้ว นี่ถ้าแพ้นี่โทษผมเลยนะผมติดเล่นนะ
Double kill.
เอาดีๆเอาดีๆสองหนึ่งเอ็งไหวน่าพ่อหนุ่มใบเล่เขียวเอาไว้เจอแล้วกำลังดมของอยู่เออแล้วยังไง
Triple kill.
แอคเลยนะมึง มามามารอบนี้จริงแล้วคุณผู้ชมไม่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 ติดเล่นแล้วเมื่อกี้ขอโทษติดฮาไปหน่อยนะครับผมเมื่อกี้ติดฮาไปหน่อยขออนุญาตดึงหัวรัวๆเลยนะถ้าเอาจริงเนี่ยต้องเข้าโหมด โหมดปักธง แล้วก็ตีระฆังหน่อยจะได้มี <sighs> พลังเสริมนะครับมันเป็นพลังแฝงนะครับไอ้พวกนี้อนาคตมันจะมีท่าที่แบบจะแรงกว่าปักธงไหมผมว่าอนาคตมันน่าจะมีเพราะว่าตอนนี้คนมีปักธงเยอะเท่ากับเขาจะไม่ได้เงินจากคนที่แบบมีปักธงแล้วไงในมุมการตลาดอะมึงนึกออกไหมหาก่อน โหเจ็บเจ็บเจ็บจัด ผมมาเต็มเลย ตัวหลังก็มีครับ ตัวหลังโดนไปสามสิบ
First blood.
สวยครับ ด้านบนด้านบน ชิบหายแล้วฝั่งนี้ล่วงไอ้เหี้ยเราล่วงเราล่วงกันบานเลยคุณผู้ชมไม่ตลกแล้ววะ ไม่ไม่ตายชิบหายแล้ว เรียบร้อยครับ
Triple kill.
ขนมขบเคี้ยวดีๆเนี่ยพวกมึงเนี่ยกูจะบอกไงพอยิงได้เริ่มปากดีต้องฝึกใช้ ice wall ไปด้วยปิม มึงเล่น Free Fire มากี่ปีเนี่ยมึงไม่เคยกด ice wall เลยก็ต้องสลับปุ่มงี้ปิมแต่ไปถึงเดี๋ยวกด ice wall เลยกด ice wall โชว์เด็กๆเลยแบบว่ากดปุ๊บนั่งปั๊บหรือว่านั่งปั๊บกดปุ๊บเลย นั่งไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกลายเป็นนอนได้ไงวะ <laughs> อ่ะหาอะไรสัตว์ไม่มี ice wall ใช้แล้วตอนนี้เฮ้ยไหนวะ ไปขวาหมดเลยเหรอ มาละ
First blood.
อุ้ย โหแม่งมีนี่บัง เข้าหัว ซ้ำ ดูลาดลาวก่อนดูลาดลาวก่อนใจเย็นถ้าชนะต้องใจเย็นหน่อย
Double kill.
ไป ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวครับผมสามหนึ่งไอ้น้องพี่เดินไปลำยังชนะเลยมั้งผมต้องเป็นคนปิดเพราะว่าไอ้ปิดมันมาสายตาเยี่ยวนั่นแน่ อันแน่ อันแน่ รอแล้วเดี๋ยวไงต้องออกมา อันแน่ อันแน่ เล่นกับเหยื่อเล่นกับเหยื่อแต่เล่นกับเหยื่อเล่นกับเหยื่อเล่นกับเหยื่อมันต้องอย่างนี้ไม่ต้องรีบคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอาชีวิตใครค่อยๆเล่นกับเหยื่อหรือว่าตานี้ไปมันจะเฉิดสไนขออนุญาตสไนหน่อยเล่นไงวะสไนเนี่ย
Double kill.
เฮ้ยไปมาดีเด็กๆจะกรี๊ดกันนะถ้ามึงเล่นสไนอ่ะคือมันจะไม่มีการให้โอกาสใครเลยถ้าผมเล่นสไนอ่ะมันเม็ดเดียวแล้วมันก็จอด โอ้ไม่โดนเลยไม่โดนเลย ไม่โดนเลยคุณผู้ชม อ๋อไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห เป็นไงบอกเลยอย่าให้ได้เฉิด แม่งกว่าจะยิงโดน ไอ้เหี้ยกว่าจะได้เฉิด ตัวท้ายตัวท้ายของสไน โอ้ กว่าจะได้เฉิด ยืนตีละครั้งเฉย ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกแมตช์หนึ่งไอ้เหี้ยสไนกว่าได้ได้เฉิดเมื่อกี้ damage เท่าไหร่เนี่ยปิมโอ้โหสองพันเจ็ด damage มันไม่แบ่งใครเลยนะไอ้ปิมอ่ะมันเอาคนเดียวมันโลภนะตัวเนี้ย แล้วใครมันจะไหวกับมันอ่ะขออนุญาตอีกรอบนึงขอ snipe แบบ ที่ผมยิงแม่นเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะมาจาก The Hunt Shop ด้วย <laughs> เขาให้หน่อยเออเขาน่ารักไงเขาอยู่กับเรามานานใครดู Free Fire มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็น่าจะรู้หู The Hunt Shop อยู่กับเรามานานมากแล้วก็ขอให้อยู่กับเราไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะสนใจเติมเกม Free Fire นะครับติดต่อได้ add ไลน์ไปเลย เสริมดวงก่อนเสริมดวงก่อนเสริมดวงก่อนอันนี้เขาเรียกว่าตีตีระฆังตีบวกเสริมดวงนะครับไป กูมีโคโน่นะมาดิกูมีโคโน่นะมึงไม่กลัวเหรอ เพียบ ไล่คนหนึ่งอ่ะ อีกคนหนึ่งหาย ล่วง
First blood. Double kill.
โอ้ยไอ้ปิมเก็บคนเดียวสองคิวอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้คนมันจะเล่นไม่ไหวนะอย่างนี้คือมันไม่จะไม่มีคนเล่นกับผมมาดีเฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ยปิมมึงจะเล่นอย่างเงี้ย ใครจะเล่นกับมึงอ่ะ กดเอฟเฟกต์ให้ตัวเอง
พ่อมึงตายได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเด็กมันจะไม่กล้าเล่นกับผมเอานะอย่างเงี้ยผมต้องปรับปรุงตัวนะขออนุญาตชาร์จนะตอนนี้ขออนุญาตชาร์จเลย เด็กมัน มึงยิงอะไรอ่ะ เอาแล้วแม่งก็ยิงเอาดูแม่งยิงค้างเลยชิบหายใครจะเล่นด้วยไหวอ่ะบ้า damage มันเยอะขนาดนี้อุ้ยมีตัวหนึ่ง เอ เอฟ เค เหรอ
First blood.
อุ้ยเจ็บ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 ไม่ต้องรีบครับยังไงเขาก็ต้องมาครับไม่ต้องรีบ เอาหัว ล่วงครับ ผมไปเพราะว่าเขาน่าจะกำลังชุบกันอยู่
อู้
ไม่ชุบ
ใช่
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
คุณหน่อยด้วยคนนั้นเลยนะ
Triple kill.
กากทำไมมันชูไม่ได้วะ
เธอรู้เปล่าดักคนรู้เปล่าอันรู้เปล่า
กากชู
ขายยาว เรานั่นน่ะ
รู้ไปก็เนี่ยประกาศทุกคน
คนรู้เปล่าน่ะ
อะไรอะไรบ่นอะไรเด็กน้อยพี่โหดขนาด
รู้ไปก็เนี่ย
อ๋ออันนั้น
นี้พี่เอาเวลามาชุบเองเหรอ
คนไม่หายไป
พี่ถามจริงพี่กำลังทำเกมอยู่ เออเลยพี่หันกลับไปชุบมันใช่เรื่องไหมอ่ะ เองต้องคิดนะ
จะไปเออ เป็นคน
ปักธงโชว์เด็กมันก่อน
เออ เฮ้ยที่บ้านจะปักโอ้ย
โอ้กรีดกรีดเลยกรีดเลยไอ้พวกเด็กนี่เห็นท่าปักธงนี่คือกรีดนะ
มันหนึ่งไอ้กันไอ้บัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มี อุ้ยทำไมเกมมันกระตุกกระตุกวะไม่คิดจังหวะยิงผมมันสะดุดอะเห็นไหม กดผิดกดผิดกดผิดไอ้ยี่กลายเป็นกดตั้งไอ้บอลวนลวน
First blood.
ผมพูดแล้ว
Double kill.
ไอ้วันหนึ่งเขาปักธงอ่ะช่วยวันหนึ่ง
ไม่ชุบได้ปะ
ช่วยวันหนึ่ง
ผมไม่อยากชุบมึงไงสั่งพูดมาก
กิน ช่วยวันหนึ่ง ช่วยหน่อยวันหนึ่งที่ปักธงเมื่อกี้
Double kill.
มาดิมึงยังไงมึงก็ต้องเข้ามา
มาเลยค่ะผมจัดแล้ว
เฮ้ยมึงรีบไปไหนเนี่ยใจเย็นเดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามา แค่นั้น
Triple kill.
ยืนแอคอยู่นั่นมึงคิดว่ามึงจะรอดหรือไงมึงเจอพี่ปิมตอนเข้มๆอย่างเงี้ยมึงเจอตอนธรรมดามึงก็เหนื่อยพอแรงแล้ว แล้วมาเจอตอนกูเข้าฝักแบบเนี้ยโอ้ เกิดปุ้ย
ต้องวัยรุ่นนะไปเขตหนึ่ง
อะไรวะ
ต้องวัยรุ่นนะ
มัน นี่ไงวัยรุ่นทีนึงสัก หืมหืมหืม แปลงร่างด้วยสักหนึ่งที วีส ตั้ม ไปเลยกูเองทำไมเซิร์ฟมันกระตุกกระตุกอะผมรู้สึกเลยนะว่ามันกระตุกกระตุกอะคุณผู้ชมแต่มันกระตุกไม่เยอะแต่มันกระตุกรู้สึกได้
โอ้ยเยอะหนึ่ง
เพื่อนล่วง
ตื่นอ่ะวันหนึ่งปักธงมา
อ๋อ เพื่อนยิงล่วง
เข้าอ่ะ เดินเดิน
First blood.
มันนิ่มเกินอ่ะตาเนี้ยผมบอกให้มันนิ่มจัดเลยอ่ะมันนิ่มแบบโอ้โหคือไม่ต้องเคี้ยวอ่ะคือกลืนลงคอไปได้เลยเนี่ย อ่าเอาเนื้อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
นี่พอที่สอง
มันไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะมันกลืนเลยอ่ะคุณผู้ชมมันเกินไปอ่ะ
Double kill.
แล้วเว้ย
ฮะ โอ้โห
นั่นนั่นนี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น
เด็กยังกรี๊ดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่คนนี้แหละที่เขามีปากตรงไงหิมเกิน หลังๆผมเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วนะถ้าเรามีปักธงเนี่ยแล้วเด็กมันกรี๊ดขนาดเนี้ยทำไมเราต้องตั้งชื่อแบบเพื่อนหนีตัวตนของเราด้วยทั้งๆที่เราเท่ได้ขนาดนี้เรามีปักธง ฉะนั้น PRIMKUNG ตัวจริงอุ้ยไม่พอตัวจริงจริงไม่พอเออจริงๆ PRIMKUNG จริงๆเฮ้ย ใคร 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 PRIMKUNG จริง ชื่อกูดูโง่ดูเป็นตัวปลอมเลย PRIMKUNG จริง <laughs> ฝากด้วยกับ The Hunt Shop นะใครสนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมมือทุกเกมเลยคุณผู้ชมทุกเกมจริงๆนะเอ่อช่วงนี้อะไรมานะ Summoner War Chronicle Summoner Skyrim อาร์ โอ อะไรก็แล้วแต่รับหมดติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกัน part ต่อไป